ครับวันนี้นะครับ เป็นมิตซูแอททานะครับ ตัวกดปุ่มสตาร์ทนะครับ นี่นะฮะ สตาร์ทรถครับ ติดปกตินะครับ กุญแจหายทำกุญแจเพิ่มนะครับสอบถามได้ครับนี่ครับเป็นรีโมทนะครับ เรามาดูครับ ตัวนี้เป็นปี 13 ครับ ล็อกประตูครับ เปิดประตูครับ ครับเอารีโมทวางนะครับ อย่าเบรกนะครับกดปุ่มสตาร์ทครับ ครับกุญแจหายหรือทำกุญแจเพิ่มสอบถามได้ครับ มิตซูบิชิทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับสอบถามได้ครับ 086-627-3394 นะครับ บริการในและนอกสถานที่นะครับ สอบถามรายละเอียดได้ครับ ตัวนี้เป็นปีเก่านะครับปี 13 ครับขอบคุณครับ